สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเด็กช่างทีวีเก้าสิบนะครับกับผมจิ๊บเท็กซัสนะครับ คอนเทนต์วันนี้เนี่ยจะเป็นการต่อสายตรง ไปถึง พี่เอ็กซ์ ประชาชื่นนะครับหรือ เอ็กซ์ ชื่นยี่สิบเก้านั่นเองนะครับ เอ็กซ์ คนดัง นะครับวันนี้ก็เป็นการ ต่อสายตรงไปพูดคุยคอนเทนต์สบายๆนะครับ ถามสารทุกข์สุขดิบแล้วก็อาจจะมีคุยประวัติส่วนตัวนิดหน่อยเป็นแค่ เล็กน้อยไม่ได้เยอะมากนะครับเป็นการพูดคุยผ่านวิดีโอคอล แล้วก็ที่สำคัญ ผมมีโอกาสได้พูดคุยถึงคนที่ เคยปะทะกับพี่ปิ้น บูหนึ่งสองเก้านะครับเป็นคน ที่ยิง พี่ปิ้นเลยถ้าใครได้ดูคลิปเก่านะฮะย้อนกลับไปดูเทปพี่ปิ้นนะครับ อ่าจะจะเห็นว่าเทปนั้นเนี่ยมีการพูดคุยถึงว่าวันที่พี่ปิ้นโดนดักยิงที่ ที่หน้าปากซอยบ้านนะครับโดนยิงแสกหน้าแต่พี่ปิ้นหันหลบนะครับก็เข้าบริเวณแก้มทุกวันนี้ลูกกระสุนยังอยู่ที่หน้าอยู่เลยนะครับ แล้วผมก็ ไปสืบเสาะมาว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย ใครเป็นคนยิงพี่ปิ้นวันนั้นนะครับมีนะฮะบุคคลท่านนี้ยังมีตัวตนอยู่แล้วก็ เรียนประชาชื่นแล้วก็ ยังอยู่ครับผมมีโอกาสได้พูดคุยแล้วด้วย ครับวันนี้ผมเลยวิดีโอคอลไป หาพี่เอ็กซ์ชื่นอีกทีหนึ่งเพื่อเป็นการถามถึง เหตุการณ์นั้นนิดหน่อยนะครับ เล็กน้อยไม่ไม่ไม่ได้คุยอะไรกันเยอะมาก นะครับก็เดี๋ยวเราไปพบกับพี่เอ็กซ์นะครับเอ็กซ์ประชาชื่นยี่สิบเก้าอ้อคือเทปเนี้ย ผมแนะนำนิดนึงก็คืออ่าเนื่องจากเป็นการพูดคุยผ่านวิดีโอคอล เสียงมันจะไม่ค่อยชัดและมันค่อนข้างเบาต้องกราบขออภัยด้วยนะครับคืออยากให้พวกเราเนี่ยฟังโดยการใช้หูฟังนะครับหรือ หาที่เงียบๆสงบสงบนั่งดูนะครับถ้ามีเวลานะจะได้อรรถรสกว่าเพราะว่าเสียงมันค่อนข้างเบาเป็นการผ่านคุยผ่านวิดีโอเนื่องจากยุคยุคโควิดนะครับเราก็ใช้การโทรวิดีโอคอลถึงกันโอเคอาจจะอรรถรสในการพูดคุยหรืออรรถรสในการดำเนินรายการอาจจะ น้อยลงไปบ้างไม่เหมือนเก็บไม่เหมือนการจัดรายการแบบว่านั่งคุยกันนะครับ ก็ เอาไว้ถ้ามีโอกาสโควิดซาลงเนี่ยผมอาจจะเชิญพี่เอกประชาชื่น มาคุยในช่องหนึ่งเทป อันนั้นน่าจะดีกว่า ครับต้องต้องต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดว่ารับชมแล้วอรรถรสมันสูญเสียไปบ้าง ครับก็ไปครับเดี๋ยวเราไปพบกับพี่เอก เทคโนโลยีประชาชื่นครับ ไปครับ สวัสดีพี่เอ็กซ์ก่อน สวัสดีครับพี่เอ็กซ์
สวัสดีครับเนฟสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอ่อท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่เอ็กซ์เทคโนโลยีประชาชื่นนะครับ แก๊งยี่สิบเก้าใช่ไหมพี่
ยี่สิบเก้าครับ
ยี่สิบเก้าดอนเมือง
ครับผม
เอ็กซ์ชื่นคนดัง โอ้โห เราเป็นงาน
<laughs> ในขนาดนั้น
สัมภาษณ์ผ่าน video conference นะครับพี่ช่วงนี้ช่วงโควิดครับพี่เอ็กซ์
ครับ
อืมโหรู้สึก
พบเจอกันไม่ได้นะ
รู้สึกยินดีมากเลยได้คุยพี่ครั้งแรกเนี่ย ได้คุยแบบเห็นหน้าแบบว่า
ยินดี
ผ่านจอ
ยินดีเช่นกันครับยินดีเช่นกัน
อยากสัมภาษณ์พี่มากเลยเพราะว่า
เดี๋ยวหาเวลาว่างเจอกันครับ
ได้เลยพี่
หลังโควิดนิดนึง
หลังช่วงช่วงโควิดก่อนพี่เอก
ใช่ครับ
พี่เอกนี่ เอฟ ซี เยอะทั้งหนุ่มๆสาวๆนี่กรี๊ดเลย
พอประมาณครับ <laughs> ขอบคุณน้องๆด้วยครับที่ที่ที่ติดตาม
ครับมีคนติดตามเยอะ ก็ผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ที่ชอบบุคลิกพี่นะ อันนี้พูดตรงๆเลยเพราะว่าอะไรเงี้ย ผมก็เลยแบบรู้สึกชอบลักษณะการวางตัวการ
ครับ
ออกสื่อหรือหรือ บุคลิกรสนิยมอะไรเงี้ย ผมอาจจะคล้ายๆกันในบางเรื่องผมชอบผมชอบอยู่
ครับ
พี่เอกสบายดีนะครับช่วงนี้โควิด
ก็กักตัวอยู่บ้านครับไม่ได้ไปไหน
เห็นว่าไปเล่นสนุกแล้ว
<laughs> ไปเสี่ยงมาไปจุดเสี่ยงมามีคนคนติดโควิดขึ้นไปเล่นสนุกวันเดียวกันโต๊ะข้างกันเลย
ดีนะไม่เล่นโต๊ะเดียวกับพี่
ก็เลยโต๊ะ ตายเลย
ดีนะไม่เล่นโต๊ะเดียวกับพี่
ใช่ไงโต๊ะติดกันเลยอ่ะ
เออ
เจอบ่อยด้วยอ่ะ
เออฮะ ก็แต่แท็ก
พอไทม์ไลน์มันขึ้นมาว่ามันมันมันเป็นโควิดเนี่ยโอ้โหประสาทเสียเลยอ่ะ
เสียไหมพี่ เครียดเลยเนาะ
เสียดิโอ้โหแทบรั่ว แม่งต้องรีบไปตรวจให้ไวเลยอ่ะโอ้โหกักตัวอยู่บ้านไม่ไปไหนคนมาส่งข้าวแขวนถุงไว้หน้าบ้านอย่างเดียว
เปียกไปตรวจที่โรงพยาบาลอะไรครับพี่
อ่า Medical World ตรงแจ้งวัฒนะครับ
อ๋อ คือเราสามารถเข้าไปตรวจได้เลยใช่ไหมพี่ เสียเงินใช่ไหม
อ่าพี่ไปตรวจใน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 เคสกลุ่มเสี่ยงฟรี
อ๋อ เราบอกว่าเราเสี่ยง
เรา เราไปสถานที่ที่พบ ผู้ป่วยอ่ะ
อ่า
ไทม์ไลน์ของผู้ป่วยมันไปพอดี เราไป
อ๋อ
มาตรวจฟรีได้เลย
ไปบอกเขาได้เลย
ได้ครับ
ต้องมีเอกสารอะไรไหมพี่
ไม่ต้องมีครับก็แค่แจ้งวันเวลาสถานที่ที่เราที่เราไปมากับผู้ป่วย ไปเจอผู้ป่วยอ่ะ
อืม อืม
เราก็แจ้งวันเวลาสถานที่เขาว่าเราไป
ครับ
พบปะมากับ ผู้ติดเชื้อ ก็ตรวจฟรี
อืม ครับ
แต่ตรวจฟรีครั้งแรกนะครั้งที่สองเสียเงิน
ครั้งที่สองเสียเงินใช่ไหมพี่
ใช่
แล้ว เอ่อผมอยากให้พี่เอ็กซ์แบบว่าให้กำลังใจ เอฟ ซี ทางช่องเกี่ยวกับช่วงโควิดนิดนึงอะครับอ่าหรือว่าการระวังตัวอะไรเงี้ยการการใช้ชีวิตช่วงนี้ครับพี่คอนเทนต์นี้เป็นประมาณอย่างนั้นนะครับพี่
อ่าช่วงนี้ก็ทุกคนเข้าใจว่าทุกคนลำบากลำบาก
ครับ
การทำงานการจะออกไปไหนก็แล้วแต่ลำบากครับแต่ก็ต้องอดทนเนาะผ่านไปให้ได้
ครับ ครับพี่
ผ่านไปให้ได้ออกไปไหนใส่แมส
ครับ
เจลล้างมือแอลกอฮอล์เนี่ยอย่าอย่าอย่าขาดเลยครับผมนี่จิตตกไปจิตตกไปเลยคือเข้าใจเลยคนที่เป็นอย่างนี้แม่งประสาทเสียเลยอ่ะประสาทเสียลูกเมียไม่ได้อยู่ใกล้เลยนะ
ครับ ครับ ครับ
แยกบ้านเลย
เอาแยกบ้านเลยเหรอพี่
เรา แยกบ้านเลยเรากลัวเราเป็นอ่ะเรากลัวเราเป็นพ่อแม่นี่ไม่ได้ไปหาเลยอ่ะแล้วคนแก่เรากลัวไปติดเขาอะไรเงี้ยถ้าเราเป็นขึ้นมา
อืม อืม
เราไม่รู้ด้วยว่าเราเป็นหรือไม่เป็นตอนนั้นนะที่ไปไปเจอไอ้คนที่ไปเล่นสนุกอ่ะ
ครับ
ตรงนั้นก็เลยแยกบ้านหมดเลย
อืม
ก็อยากจะให้ทุกคนทุกคนอดทน
ครับ
มันมรสุมเลวร้ายมากอ่ะก็คือครั้งแรกมาถึงกับหมดตัวพี่อ่ะธุรกิจพังไปเลย
ครับ ตอนตอนครั้งแรกที่ที่ระบาดใช่ไหมพี่เอก
พังยับ ใช่ครับ
อืม
ที่ระบาดครั้งแรกนี่คือธุรกิจพังเลย
อืม
พังเลยอดทนต้องอดทนเดี๋ยวมันก็ผ่านไปครับอย่าลืมใส่แมสแล้วก็เจลล้างมือแอลกอฮอล์อะไรพวกเนี้ยติดตัวไปเลย
อย่าไปในจุดเสี่ยง
อย่าไปคิดเราไม่รู้ไง
เออ
ว่าแม่งตรงไหนเสี่ยงใช่ป่ะประเด็นคือเราไม่รู้
เออใช่พี่ ไม่รู้ว่าใครเป็นมั่ง
เราไม่รู้ว่าใครเป็นหรือไม่เป็น
เออเออใช่
เราอาจจะไปยืนคุยกับคนเป็นโดยเราไม่รู้ตัวเพราะนี่ประสบการณ์ตรงมันเราคุยกับมันด้วยเรื่องของเรื่องคุยด้วยรู้จักกันอ่ะก็เล่นโต๊ะข้างๆกันก็คุยกันแต่ไม่ได้ยืนคุยหน้าต่อหน้าอะไรเงี้ยคือคือคือแทงไปคุยไปอะไรเงี้ยข้างโต๊ะอะไรเงี้ย
เออ ครับ
เออคุยกับคนเป็นมาแล้ว <laughs> เลยแบบไอ้เหี้ยประสบการณ์ตรงเลยนะ <laughs> ใจคอไม่ดีเลยอ่ะพอพอเล่นเล่นอยู่อ่า
ประสบการณ์ตรงเลยพี่
manager เขาก็เดินมาบอกเฮ้ยโต๊ะปิดนะ
ครับ
เอาปิดทำไมอ่ะไทม์ไลน์คนไอคนเนี้ยมันเป็นโควิด
เอาเหรอพี่
โอ้โหใจแม่งตกตกอยู่ตะตุ่ม
โอ้โหแล้วเราใกล้ชิดด้วย
ใกล้ชิดเลยใกล้ชิดเลยครับใกล้ชิดเลย
โอ้โหก็
แต่ก็ตรวจเรียบร้อยแล้วปลอดภัยกักตัวมาเกินครึ่งเดือนแล้วล่ะพอสมควรแล้ว
ก็ไม่มีอาการอะไรใช่ไหมพี่ตอนนี้
ไม่อะไรเลย
อ๋อถือว่าก็ถือว่าปลอดภัยแล้ว
ครับ
ก็ก็ดีครับก็รักษาสุขภาพด้วยพี่เอ็ก
เช่นกันเช่นกันไปไหนช่วงนี้ระวังตัวนะครับน้องๆเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆทุกคน
ครับ
อย่าลืมพกแมสใส่แมสตลอด
ใช่ใช่ใช่ผมผมว่าพี่เอ็กก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีคนอยากฟังพี่เยอะอยาก
ครับ ครับขอบคุณครับ
ชมพี่เยอะแหละหรือยิ่งทางช่อง
ปกติไม่ค่อยออกสื่อ
ใช่ไม่ค่อยออกสื่อหรือยิ่งทางช่องผมเนี่ยมีคนมาคอมเมนต์เยอะมากอยากให้พี่มาออกแต่ว่าเราเข้าใจว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิด
ครับ ครับ
มันก็ลำบากในการที่จะไปนั่งคุยกันใช่ไหมมันต้องเว้นระยะไงพี่เอ็กซ์มันต้องเว้นระยะอะไรอย่างเงี้ยต้องทิ้งช่วงก่อน
ครับ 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 ทิ้งช่วงก่อนทิ้งช่วงก่อนไม่ได้ยิงนะไม่ได้ยิงเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปออก
พี่เอ็กซ์ไม่หยิงนะครับแฟนๆถ้าฟังอยู่บอกว่าพี่เอ็กซ์ไม่หยิง
ครับ
น่ารักนะครับ
ครับน่ารักครับ
พี่เอ็กซ์เรียนชื่อรุ่นรุ่นสิบสี่ใช่ไหมฮะ
อ่าจริงๆเข้ารุ่นสิบสี่ครับแล้วก็มาเรียนสิบห้าอีกรอบหนึ่ง
อ๋อซ้ำค้างปีมาอีกสิบห้า
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ ไปจบไปจบตอนพศอะไรครับพี่เอกตอนเรียนชื่น
ผมเรียนเก็บ เพื่อนเขาจบกันก็จบรุ่นสิบเจ็ดใช่ไหมรุ่นสิบเจ็ดเข้ารุ่นสิบห้าก็จะอยู่ปีสาม
ครับ
ก็เขาจบกันประมาณสี่ศูนย์สี่หนึ่งอะไรประมาณเนี้ยแต่พี่
ครับ
เรียนเก็บยันโรงเรียนเปลี่ยนเป็นวราทิพย์อะครับ
เอาเหรอคือเปลี่ยนจากชื่นไปแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ก็คือชื่นเนี่ย รับวุฒิชื่นจบอะปิดอะชื่นชื่นปิดอะ เป็นวราทิพย์ไปแล้วอะ
อืม แสดงว่ายุค
ใบแน่
ยุคนั้นตอนที่พี่เอ็กซ์เรียนกำลังจะจบอ่ะมันคงเหลือน้อยมากๆใช่ไหมพี่นักเรียนอะไรอย่างเงี้ย
น้อยน้อยมากครับรุ่นสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอะไรอย่างเงี้ยน้อยมาก
อืม
น้อยมากน้อยมากเราไปเรียนเก็บอะเนาะวันอาทิตย์หนึ่งสองวันอะไรเงี้ยช่วงหลังๆอะนะไปวันหนึ่งสองชั่วโมงอะไรเงี้ยไม่นานไป
ปวชใช่ไหมพี่ปวชใช่ไหม
ปชครับ
ชื่อไม่มีปวส
ไม่มีปวสครับ
โอ้โห สดมากเลยพี่ปวชอย่างเดียวนี่ก็แบบโอ้โหเล้าลานเขาไป
แต่อายุปชมันก็เท่าเด็กปวสแล้วล่ะ <laughs> เผลอๆแก่กว่าอะไรเงี้ย
เออ แก่กว่าด้วยค้างมาจากที่อื่นใช่ไหม
ตอนชื่นนะ ใช่ครับ
เพราะว่าบางโรงเรียนเขายังมีปวสใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
แต่ชื่นไม่มีก็คือแบกน้ำหนักตลอดเวลาไปเล่นกับใครก็แบก
เบกไป
แบกตลอด
<laughs> ไม่เชิงไม่เชิงแบกนะเพราะอายุเราเราไล่กัน
มันวัดกันได้พี่
วัดกันได้อายุเราอายุเราบางทีเราแก่กว่าด้วยซ้ำ
เออใช่ใช่ ปวชด้วยกันแต่ว่าเราอ่ะอายุไปประมาณปวสไปแล้วอะไรเงี้ย
อ่าเราอายุไปบ้างแล้วอย่างพวกเขาปวสแต่เขาตามเกณฑ์สัดส่วนมาก
ใช่ใช่ใช่
มากเขาตามเกณฑ์
พอพี่เอกก็ค้างปีมาใช่ไหมพี่สอง
ก็ค้างปีมาเหมือนกันครับ
สองปีใช่ไหมฮะก่อนมาเข้าชื่น
ปีครับ
เออนั่นนะก็ถือว่าเป็นเป็นแบบเป็นรุ่นใหญ่มาแล้วล่ะแบบมาเข้าปีหนึ่งก็อายุยุ
ครับ โอ้ยแต่สองครั้งสองปีนี่น้อยนะสำหรับชื่อเนี่ยบอกน้อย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 คนอื่นเขาค้างกันมาไม่รู้กี่ที่อะไรเงี้ย
น้อยเหรอ แล้วมาลงชื่นใช่ไหมพี่
ลงมาชื่นครับ
เออ คือเป็นอย่างนี้
คือสถานีสุดท้ายแล้วล่ะที่จะไปเนี่ยชื่นนะ
แล้วสุดท้ายจบชื่นไหมพี่เอก
จบครับละมีวุฒิประชาชื่นครับ
อ๋อแจ๋วเลยพี่แต่ไม่ได้ไปต่อที่ไหนไหมปวสอะไรมีไหม
เหตุผลส่วนตัวที่ไม่ไปต่อเพราะว่า เราจบตอนอายุโอ้ย ยี่สิบกว่าแล้ว
ยี่สิบกว่าแล้วเหรอพี่
ยี่สิบกว่าแล้วกว่าจะรับวุฒิชื่นเนี่ยกว่าจะรับวุฒิปวชเราไม่กล้าไปต่อแม้กระทั่งมหาลัยหรือปวสที่ไหนเพราะว่า เหมือนแบบเฮ้ยอย่าทันรับน้องกูมา มึงเด็กอายุสิบเก้ารับน้องกูแล้ว
โดนอยู่แล้วพี่โดนรับน้องอยู่แล้ว
เออคือเรารับไม่ได้เรารับไม่ได้ตรงนี้อะไรเงี้ยคือคิดเองคิดเองเราคิดเองเราคิดเองเฉยๆอะไรเงี้ยแล้วแล้วเรื่องเรื่องก็เราก็ก็เกเรอยู่ด้วยเราก็เลยไม่อยากเรียนแม่งละ
อ๋อ ครับ เอาแค่นั้นพอ
<laughs> แค่นั้นพอ
โอ้ก็ถือว่า จบประชาชื่นสามปีแต่แบบสร้างชื่อให้พี่ถึงทุกวันนี้โด่งดังมากนะพี่
ครับ
เออ ขนาดไม่ได้ไปต่อ
ไม่คิดว่ามันสิ่งที่เราทำมันจะมาสร้างชื่อณปัจจุบันนะ <laughs> ก็คือเราทำตามหน้าที่ของเราใน
เป็นหน้าที่ตอนนั้น
เรา ใช่ครับ
ในวัยเรียนใช่ไหมครับ
ไม่เคยคิดว่ามันจะมีผลตามมาถึงทุกวันนี้อะไรเงี้ย
เออ เออเพราะว่าพี่เอ็กอะผมว่า
เป็นคนที่มีแบบคนติดตามเยอะอะทั้งใน Facebook ทั้งอะไรก็ตามในโลกโซเชียลอ่ะเป็นอีกหนึ่งคนที่ที่ติดตามไม่น้อยกว่าพี่ลูแปงอ่ะง่ายๆแล้วกันเพราะว่าพี่เอ็กซ์กับพี่ลูแปงนี่ดังมาพร้อมๆกัน
ครับ ครับ
นะครับในโลกโซเชียลนะครับในในเรื่องของในยุคของอาชีวะที่กลับมาเฟื่องฟูอ่ะพี่เอ็กซ์ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีเอฟ
ครับ ครับ
ซี เยอะเออพี่เอ็กซ์เห็นเปิดเปิดเพจ
ต้องขอบ เปิดเพจ เปิดเพจ เปิดเพจลองทำดูลองว่างว่างไงโควิดไง
เออแนะนำหน่อยพี่
โควิดมันทำให้เราฟุ้งซ่านไง เราว่างเราก็ทำอะไรไปเรื่อยเนาะ
<laughs> ชื่อเพจอะไรครับพี่เอ็กซ์เพจอะไรเอ่ย
X ชื่น จี ยี่สิบเก้า ครับ
เป็นเพจของพี่คนเดียวเลยดูแลเอง
ใช่ครับ ใช่
ก็มีข้อมูลนู่นนี่ไปลงอะไรเงี้ยเนอะ
ก็หาใส่ไปเรื่อยเปื่อย
ให้แฟนๆหายคิดถึง
อ่า ประมาณนั้นครับ บางทีในเฟซมัน มัน มัน add เพื่อนได้แค่ ห้าพัน อะไรเงี้ย อันนี้มันก็น่าจะทั่วถึงกว่า อันนี้คิดว่าคิดเอง
อ๋อเพจมันมันเยอะกว่านั้นพี่มันไปได้ไกลกว่านั้น
ครับครับ
คือตอนนี้เพื่อนในเฟซเต็มแล้วเหรอครับ
ครับ ก็ ห้าพัน ติดตามกี่หมื่นไม่แน่ใจจำไม่ได้
โอ้โหทำไมคนติดตามพี่เยอะจัง
<laughs> เขาคง เขาคง เด็กๆมันคง
ชอบ
เอ่อ ประมาณนั้น
ชอบในอย่าง
ดูการวางตัวของเราอะไรเงี้ยเราไม่ได้ไปทำอะไรเสื่อมเสีย
ครับ ใช่
ที่ไหน
ใช่แล้วผมมองว่า
ประมาณนั้น
พี่เอ็กซ์เวลาออกสื่อผมว่าพี่การพูดการจาพี่อ่ะมันตรงดีมันชัดเจนดีพี่ผมชอบ
ครับ เราเป็นคนตรงๆอยู่แล้ว เราเป็นคนตรงๆตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว
ใช่มันชัดเจนก็คือแบบไม่อ้อมอ่ะคือรู้สึกยังไงก็แสดงออกมาแบบนั้นอะไรเงี้ย
ครับ ก็บอกไปเลย
เออผมว่ามันมันมันเฟี้ยวดีพี่
ไม่ไม่ใส่ ไม่เฟกใส่ใคร <laughs>
ใช่มันเฟี้ยวมันเฟี้ยวคือผมตามพี่ดูพี่มาตลอดนะผมว่าเฟี้ยวดีมันก็เหมือนการแสดงออกที่มันมันได้ใจดีสำหรับแบบจิ๊กโก๋รุ่นรุ่นยุคเราอ่ะ
อะไรจริงเราก็เล่าไป เราโดนเล่นเราก็เล่าไปตามนั้นว่าเราโดนเล่นอะไรเงี้ย
โดนก็เล่า
ไม่เห็นก็
ได้ก็เล่า
โดนก็เล่าไม่เห็น เออได้ก็เล่า ได้นี่เล่าไม่หมดด้วย <laughs> แต่โดนอะเล่าหมดนะ <laughs>
แล้วก็วันนั้นอ่ะผมโทรคุยกับพี่ก้อนอ่ะพี่ก้อนประชาชื่นเพื่อนสนิทพี่อ่ะเขาก็เล่าวีรกรรมพี่เยอะเหมือนกันให้ผมฟัง
ครับ ครับผม ครับ ครับ
เขาบอกว่าแต่ก่อนพี่ก็พกตัวพกอะไรอย่างเงี้ยครับตอนไปเรียนอะไรเงี้ยเออแกก็เล่าเยอะอยู่ buddy กันเลย
ก้อนคน ก้อนคนที่ยิงปริ้น
เดี๋ยววันหลังก็เชิญเชิญ
เชิญมาสองคนเลย
เชิญพี่ก้อนมาออกรายการหน่อยแล้วก็โอ้โหถ้าได้พี่ปิ้นได้ถ้าได้พี่ปิ้นมานั่งด้วยกับพี่เอ็กซ์เป็นเป็นสื่อกลางให้ผมนะผมว่าโอ้โหจะเฟี้ยวมากเลยพี่เทปนี้
ได้เลย ได้ ได้เลยครับ ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหา
เพราะว่าหลังจากที่ผมปล่อยเทปพี่ปิ้นออกไปอ่ะก็ได้คุยกับพี่เอ็กซ์ใช่ไหมครับคุยกับพี่ก้อน
ครับ ครับ
พี่ก้อนนี่ต้องบอกแฟนๆก่อนว่าเป็นคนที่ยิงพี่ปิ้นหนึ่งสองเก้านะครับอันนี้คือที่พูดได้เพราะว่ามันผ่านมานานแล้วแล้วผมก็คุยกันทั้ง
ยิงปริ้น ใช่ครับ ผ่านมาแล้ว ผ่านมาแล้วเขาชดใช้กรรม
ผมก็คุยทั้ง ใช่
เขาชดใช้กรรมทุกอย่างจบไปหมดแล้ว
ใช่ผมคุยกับทั้งสองฝั่งแล้วครับก็คือโอเค
ครับ
ไม่ติดไม่ติดใจอะไรกันก็เลยได้คุยกับพี่ก้อนก็เลยได้เพื่อนเพิ่มมาอีกหนึ่งคนได้คุยกันแบบเป็นพี่เป็นน้องใช่แล้วก็คุยกับพี่เอ็กซ์ครั้งแรกด้วยพี่เอ็กซ์ทักมาหาผมเลย
<laughs> ครับ ก้อนใส่ก้อนเดียว ก่อนบูก่อนบูเยอะเลย
อยู่บูใช่ไหมพี่
เป็นตำนานหนึ่งคนของยี่สิบเก้าเลยแต่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงเฉยๆอะไรเงี้ยมันพูดคนพูดถึงน้อยมากกว่าพี่แต่เขาคือ buddy พี่เลยเดินด้วยกัน
แต่ว่าผมบอกตรงแทบไม่มีใครรู้จักเขาเลยนะพี่
ไม่รู้จักไม่รู้จักแต่ในโรงเรียนก็รู้จักกันอะไรเงี้ยรู้จักกันก็คือ
ครับ
ตามโรงเรียนอื่นหรืออะไรต่างๆไม่ไม่ได้เขาไม่ได้ มีคนพูดถึงเยอะอะไรเงี้ยแค่นั้น
ครับ ครับ
แต่ เหมือนปิดทองหลังพระซะมากกว่า
แต่เรื่องหัวใจนี่เต็มร้อย
ทะลุ
<laughs>
<laughs> ทะลุร้อย
เดินเดินคู่กับพี่ได้เลยสบายเลยใช่ไหมพี่
เขาเดินกับพี่ตลอด
โอ้แจ๋วเลย แล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนที่น่าจะมีเรื่องเล่ามาต่อจากที่ได้ปะทะกับพี่ปิ้นหนึ่งสองเก้าถ้าอนาคต
ครับ เยอะ เยอะครับเยอะ
โควิดซาซาเดี๋ยวลองทำคอนเทนต์นี้ดูพี่พี่เอก
ติดต่อดูได้เลยครับเยอะเรื่องเล่ามันเยอะมันก็เรียนนานพอกับพี่นี่แหละ <laughs> เรียนนานไอ้นี่ไอ้นี่ผมยาวไม่ค่อยได้พอไว้ผมปุ๊บเดี๋ยวโดนจับอีกแล้ว
เอาเรียนนานใช่ไหมพี่ ครับ โดนจับ
โดนจับเข้าบ้านไม่ตั้งแต่อายุยังไม่ถึงจนติดติดตั้งแต่คุกเด็กยังยันผู้ใหญ่อะ
วีรกรรมเยอะใช่ไหมพี่
โดนเรื่อยใช่ครับ
เออ พี่เอ็กซ์เอ่อขอสั้นๆอีกทีหนึ่งครับฝากถึงโควิดอีกนิดนึงครับกับแฟนๆนิดเดียวสั้นๆพี่ช่วงท้าย
ได้ครับก็คืออยากให้ระมัดระวังตัวเองป้องกันตัวเองครับตอนนี้หวังพึ่งใครไม่ได้หวังพึ่งตัวเองดีกว่าเราปกป้องตัวเองป้องกันตัวเองเพราะว่าเราไม่รู้เราจะไปอยู่ในจุดเสี่ยงหรือว่า
ครับ ครับ
บุคคลที่ติดเชื้อหรือเปล่าเราไม่รู้จริงๆ
ครับ
ไม่มีใครรู้ได้ไม่มีใครรู้ได้เพราะฉะนั้นเราต้องป้องกันตัวเราเอง
อืม
อย่างใส่แมสล้างมือบ่อยๆ
ครับ
ด้วยเจลแอลกอฮอล์ที่มันแอลกอฮอล์ที่มันที่มันเป็นแอลกอฮอล์ล้างมือจริงๆนะไม่ใช่แบบว่าแป้งเหนียวๆอะไรที่ล้างไปแล้วมันไม่ดี
ครับ ครับ
ก็คือเออคือต้องป้องกันตัวเองครับ อย่าไปหวังอย่าไปหวังพึ่งคนอื่นเขาตอนนี้แล้วก็อยากให้อดทนเรื่องเงินเรื่องทอง
อืม ใช่พี่ใช่ใช่
เรื่องงาน คือทุกคนทุกคนทุกคนต้องเจอสภาพนี้หมดไม่ว่าคนรวยคนจน ทุกคนคนรวยเขาก็ธุรกิจเขาก็เสียหายเยอะคนจนก็ หาเช้ากินค่ำก็ไม่มีงานทำไม่มีอะไรเยอะเข้าใจเข้าใจทุกคนเพราะตัวเองก็ประสบปัญหาพวกนี้เหมือนกันแต่เดี๋ยวมันก็ผ่านไปครับ ร่วมมือกัน
ครับโอ้โหต้องขอบคุณพี่เอกด้วยโอ้โหได้
ครับ ครับผม
พูดเยอะเลยพี่ก็นี่ครับแฟนๆ
<laughs>
เอฟ ซี ของช่องเด็กช่างทีวีเก้าสิบนะครับตอนนี้ผมก็สนทนาผ่าน video conference กับพี่เอ็กซ์ประชาชื่นนะครับให้มาหายคิดถึง แล้วก็ส่วนประวัติวีรกรรมเรื่องเรียนเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้สัมภาษณ์ตอนเจอตัว นะครับนั่งคุยกันมันจะได้อรรถรสกว่านะครับพี่เอ็กซ์เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราคุยผ่านวิดีโอเนี่ยอาจจะคุยสารทุกข์สุขดิบแบบเนี้ยผมว่ากำลังดี
ได้ครับ
ใช่ไหมไปคุยเรื่องหนักๆมันอรรถรสมันจะเสีย
ครับผม
มันมันมันไม่เห็นมันไม่เห็นภาพ
ใช่ใช่
มันไม่เห็นหน้าแล้วมันจะเสียเอาเราคุยแบบว่าส่งความห่วงใยถึงถึงกันดีกว่า
<laughs>
นะครับ
ได้ครับ
วันนี้ก็ต้องขออนุญาตขอบคุณพี่เอ็กซ์ด้วยนะครับเป็นน้ำจิ้ม
ครับผมยินดีครับจิ๊บยินดีครับ
แล้วก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะแวะไปหาพี่เอ็กซ์นะครับไปขอสัมภาษณ์สักหนึ่งเทปนะครับพี่
ได้เลยครับ
อ่าโอเคพี่เอ็กซ์ครับเดี๋ยวตัวนี้ก็ลาไปก่อนนะครับขอบคุณพี่ครับพี่เอ็กซ์สวัสดีครับ